ดีครับ วันนี้วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สัปดาห์ที่แล้ว หุ้นไทยอยู่ในจังหวะที่ ร่วงเอาร่วงเอานะครับ ติดต่อกันจนมาถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วอาจจะไปถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้ หนึ่งพันสองร้อย มันก็ เป็นเรื่องที่อึดอัดนะครับ ผมก็จะนำ เอา วิธีการ หาเงินทุนไหลเข้าอย่างเข้มแข็งและอย่างรวดเร็วด้วย Indicator Trend Expert นะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ ครับนี่เป็น Top Gainer ของวันศุกร์นะครับ Gainer ของวันศุกร์แล้วก็ จะแนะนำ ก็จะแนะนำ Indicator ที อี นะครับคือ ที อี เนี่ยนะฮะคือเป็น Indicator ที่ เงินทุนไหลเข้าซึ่งมีความเร็วกว่า ดี อี นะครับ ซึ่งมีความเร็วกว่า ดี อี เป็นที่พิสูจน์ได้ว่ามีความแม่นยำนะครับ เราไปดูกันลองดูนะครับ อย่างนี้นะครับ มันยังเป็นกราฟที่ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเลือกหากราฟที่สวยนะครับ ที่เข้าใจง่ายๆนะครับ โอเคครับตัวนี้ คลินิกนะครับ คลินิกก็เป็น หุ้นที่อยู่ในเทรน ขาลงและช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็อยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะนำมาแนะนำให้ดูของ ที อี นะครับ นี่คือ Indicator ที อี นะครับ เส้นสีเขียวก็หมายถึงว่า เงินทุนไหลออกนะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เราจะดูหุ้นกลับตัวได้ ก็ ซึ่งเป็น ที อี จะเร็วกว่า ดี อี นะครับ แล้วเราก็จะนำ indicator ตัวนี้มาวิเคราะห์ร่วมกันกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ถึงการกลับตัวของหุ้นนะครับ หุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลง จะกลับตัวก็ต่อเมื่อ ที อี มีเงินทุนไหลเข้าวันแรกนะครับ ก็จะเริ่มไหลเข้าเราก็จะได้หุ้นที่อยู่ในราคาต่ำนะครับ มันจะไหลเข้าจนกว่าจะเกิดแท่งสีม่วง แท่งสีม่วงนี้ก็จะ ให้รู้ว่าหุ้นกลับตัวนะครับหุ้นกำลังกลับตัวเป็นแท่งสีม่วงก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้น มาเรื่อยๆพอเปลี่ยนเป็นสีเขียวปั๊บก็จะเป็นการกลับตัวเป็นแนวโน้มขาลง อันนี้เราก็ต้อง ละ นะครับแล้วก็รอไปจนกว่าเขาจะเกิดแท่งสีม่วงอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็จะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็นำเอา R M เอ็ม ซี ดี มาพ่วงด้วย เอ็ม ซี ดี ก็คือ ตัวนี้นะครับ เอ็ม ซี ดี ก็คือ Indicator ตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงที่เห็นนี่ก็คือมีเงินทุนไหลเข้านะครับตอนนี้เราก็เช็คได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมกับ มี แท่งเทียน ที อี เป็นวันแรกก็หมายความว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ นี้ จะเร็วและก็ ใช้สำหรับเล่นรายวันรายสัปดาห์นะครับเป็นระยะสั้นนะครับ เราดูหุ้นต่อไปสิครับ ตัวต่อไปเนี่ยดูนะฮะ เห็นไหม ว่า หุ้นกลับตัวก็เริ่มตั้งแต่แท่งสีเขียวแท่งเล็กๆเนี่ยสีเขียวแล้วก็มาตรงกันกับ เอ็ม ซี ดี นะครับมีเงินทุนไหลเข้าแค่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึง แท่งเทียนขนาดใหญ่นะครับนี่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วขึ้น ขึ้นอย่างมั่นคงและแข็งแรงด้วยครับจน จนมีการกลับตัว จะเห็นได้ชัดว่าเขากลับตัวเป็นแนวโน้มขาลง แต่ก็ยังมีเงินทุนเข้าอยู่นะครับ ฉะนั้นก็ต้อง พิสูจน์ได้ว่า ที วี ขออภัยครับลูกลูกน้องไอนะครับเพราะอากาศเป็นพิษ ขออภัยครับ ครับอันนี้เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ หุ้นฮิวแมน เป็นแนวโน้มขาลงลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยทั้งๆที่เป็นแนวโน้มขาลงแต่เขาก็มีการกลับตัวกลับตัวนะครับ เราดูใช้ อ่า Indicator ที อี มาทยอยซื้อขายซื้อขายซื้อขายนะครับซื้อขาย ซื้อ ขายซื้อ ขายอันนี้เราก็ เข้าไปเล่นประจำวันนะครับจนกระทั่งวันสุดท้ายคือเมื่อวันศุกร์เนี่ย คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ มีเงินทุนไหลเข้าถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็น ริบบิ้นแดง นะครับ บี บี อี นะครับริบบิ้นแดงเป็นกี่วันล่ะ สองสามวันแรกนะครับสามวันแรกมีเงินทุน มีริบบิ้นแดงซึ่ง เป็นหุ้นแนวโน้มขาขึ้นก็แสดงถึงการกลับตัวของหุ้นนะครับ จากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นเราจะเห็นได้ว่า ที อี นี่จะแสดง การกลับตัวก่อน อาร์ เอส ไอ นะครับอันนี้อันนี้ก็ ไปพิจารณาประกอบกับ indicator ตัวอื่นนะครับ ดูหุ้นตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปนี่เป็น ซี คิว อันนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนกันกับตัวที่แล้วนะครับคือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงแล้วก็ทำให้เรา เล่นหุ้นแนวแนวโน้มขาลงโดยเล่นประจำวันนะครับ เล่นเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับทีนี้ผมจะนำคลิป วิธีการใช้งานของ ที อี ซึ่งผมทำไว้ที่ Blogspot นะครับ อันนี้ครับ ที อี ก็คือ Trend Expert นะครับ Trend Expert นะครับอันนี้ ถ้า เป็นจุดซื้อนะครับก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับจุดซื้อมีแท่งแดงรองรับแล้วก็เส้นสีม่วงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือ อ่าเป็นการกลับตัวนะครับ เป็นการกลับตัวนะครับเริ่มกลับตัวแล้วก็ถ้ามาเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ก็เป็นแนวโน้ม ขาลงซึ่งเป็นการกลับตัวเหมือนกันครับก็ทำให้ขายนะครับอันนี้เป็นหุ้นลงนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับคือให้เห็นชัดๆว่า เส้นหลักสีมุกสีเขียวเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงเส้นหลักสีม่วงเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ นำไปใช้งานได้ผลดีด้วยครับ ถ้าเราจะเล่น สักระยะกลางเราก็ดูว่า เส้นสีเขียวแนวโน้มขาลงระยะกลางนะครับคือเขาลงมายาวเลยนะครับเนี่ยเนี่ยระยะกลาง นะครับเส้นเส้นพลังงานเส้นแท่งเทียนพลังงานระยะสั้นขึ้นนะครับอันนี้เส้นสีม่วงนะครับเราจะเห็นว่าขึ้น ถึงแม้จะลงถ้าเราไม่ขายมันก็ยังจะเป็นขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าเส้นสีม่วงกลายเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เราก็มาดูจุดซื้อนะจุดซื้อจุดซื้อจุดขายเนี่ย จุดซื้อเนี่ย ของ อ่าของอ่า ที อี นะครับ ที อี เนี่ยจะแสดงอาการก่อนนะครับก่อนจะเส้นเส้นสีเขียวจะหมดเราก็จะได้ซื้อในราคาต่ำนะครับ ราคาต่ำนะครับก็จะได้เปรียบนะครับเห็นไหม แต่ในจุดซื้อมาอยู่ที่นี่แล้วต่ำมาก ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเส้นสีม่วงด้วยนะครับอันนี้ ที อี ก็จะเร็วกว่า ดี อี นะครับ ดี อี Deviation Expert อันนี้เป็น Trend Expert นะครับ อันนี้ก็หวังว่าคงจะเข้าใจง่ายๆนะครับเพราะอธิบายง่ายๆใช้งานง่ายๆนะครับ แท่งแดง บวกกับเส้นสีม่วงเป็นสัญญาณซื้อนะครับอันนี้เห็นชัดเลย หมายว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ สัญญาณซื้อนะครับแล้วก็ ถ้า เป็นเส้นเขียวก็ต้องรีบขายนะครับยาวลงมาเนี่ยเป็นขาลงนะครับอันนี้ดูง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆมันก็มีวิธี สแกนหาหุ้นด้วยนะครับอันนี้วิธีสแกนหาหุ้นเราก็เข้าไปคุยกัน ในวิธีสแกนหาหุ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปสแกนว่า ที อี วันแรก เฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที อี วันแรก เงินไหลเข้าวันแรกพร้อมกับ มีรายใหญ่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ ก็เข้าไปดูวิธีการสแกนนะครับ รอสักครู่ครับกำลัง มาครับ วิธีสแกนหาหุ้นนะครับ หาหุ้น เราเข้าไป Trend Expert ก่อนนะครับคลิก คลิก คลิก ไม่ค่อยไปเลยนะ เข้าไปที่ eight Expert นี่ครับเข้าไปที่ eight Expert แล้วไปที่คอลัมน์ Trend Expert นะครับไปคลิกที่ คอลัมน์ Green to Red นะครับ คอลัมน์ Green to Red คลิกเลยครับครับเขาก็จะเซตระบบขึ้นมา อันนี้เราก็เข้าไปฟิลเตอร์เพื่อหาว่า เกิดแท่งแดงวันแรกที่ ที อี นะครับมีกี่ตัวนะครับปุ๊บจาก จากเซตทั้งหมดนะครับมีกี่ตัว อ่ะมาแล้วครับ มาแล้วครับมีทั้งหมดหกสิบเอ็ดตัวนะครับ มีทั้งหมดหกสิบเอ็ดตัวเข้าไปดูเป็นตัวอย่างสัก สองสาม ตัวนะครับแล้วก็ จะ บวก จะบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดูด้วยครับครับเห็นไหม Trend Expert นะครับอันนี้ Trend Expert แท่งแดงวันแรกพร้อมกับเส้นสีม่วงนะครับคือเป็นหุ้นที่กลับตัวนะครับเห็นเห็นเลยว่า จะกลับตัวนะครับอันนี้มีรายใหญ่ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดูตัวต่อไปครับของที่เรา search หา ที อี ได้วันแรกนะครับ ปุ้ง อันนี้อะไรอ่ะ ที แอล เอช พี เอฟ ครับรายใหญ่ก็มี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น แท่งแดงวันแรกจากแนวโน้มขาลงเขาก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราก็หยอดไปหนึ่งไม้สองไม้สักล้านสองล้านนะครับสำหรับผมก็ แค่พันสองพันครับ ดูตัวต่อไป เค ซี เค ซี นี่ก็เป็น ที อี เข้าวันแรกนะครับ ที อี เข้าวันแรก มีเงินทุน มีเงินทุนรายใหญ่อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ คลินิก คลินิกก็ เข้าวันแรกเหมือนกันนะครับมีเงินทุนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาละอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า ที อี เนี่ยให้ความแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นความแน่นอนที่ทำให้หุ้น ดูหุ้นแล้วรู้ว่าหุ้นจะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้น ตัวนี้ก็เข้าปิดแท่งแดงตั้งแต่วันไหนอ่ะ เห็นไหมปิดแท่งแดง ทั้งๆที่ยังไม่มีรายใหญ่เลยแต่แนวโน้มก็มีว่ามีเงินทุนไหลเข้าแล้ว โอเคนะครับเราเข้าไปดู วิธีการสแกนนะครับทีนี้จะเพิ่มการสแกนจาก เพิ่มการสแกนแท่งแดงวันแรกของ ที อี แล้วก็เพิ่มเงินทุนไหลเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แท่งแดงวันแรกนะครับอันนี้แล้วก็เพิ่มเงินทุนไหลเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปที่ Logical Filter นะครับ ก็เข้าไปดูที่ เอ็ม ซี ดี ตั้งค่า เอ็ม ซี ดี นะครับตั้งค่า เอ็ม ซี ดี อันนี้ผมจะจะ ทำไปช้าๆนะครับเผื่อบางท่านอาจอยากอยากจะตั้งค่า เอ็ม ซี ดี ได้นะครับเพื่อสแกนหา ตั้งค่า เอ็ม ซี ดี นะครับคือเงินทุนนะครับรายใหญ่นะครับ เอ็ม ซี ดี อันนี้พารามิเตอร์นี่ก็ปกติของเขานะครับ พี ซี Sheet ปกติ P Sheet ปกตินะครับ เงินทุนหนึ่งวันนะครับ มากกว่าเท่ากับนะครับแล้วก็ volume ก็คือ ให้ ให้เงินทุนไหลเข้าให้มีเงินทุนรายใหญ่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราพิมพ์ ยี่สิบห้า เข้าไปแล้วก็ มากดที่ as นะครับ as เท่ากับว่าตอนนี้อันบนนี้ก็คือหมายถึง หมายถึงให้ อ่า indicator Trend Expert เป็นแท่งแดงวันแรกหรือเส้นม่วงวันแรกนะครับอาจเส้นม่วงอาจจะขึ้นก่อนก็ได้นะครับแท่งแดงวันแรก และการที่สองก็เป็น logical filter ให้มีรายใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เข้าไปฟิลเตอร์ดูว่าจะมีกี่ตัวนะครับ รอสักครู่ มีห้าตัวนะครับ มีห้าตัวซึ่งจะมี แท่งแดงวันแรกรวมกับ มีเงินทุนรายใหญ่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าไปดูกันครับใช่ไหม น่ามาแล้วครับ แท่งแดงของ ที อี นะครับวันแรกนะครับเกิดเส้นม่วงด้วยนะครับ แล้วก็มีเงินทุน เข้ามา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เป็น สามสิบเอ็ด แล้วแสดงว่ามันเกินเข้ามา โอเค อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ดูตัวต่อไปครับ เมื่อกี้มี ห้า ตัวนะครับ มีตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เค ซี แท่งแดงวันแรกนะครับ อันนี้แท่งแดงวันแรกนี่นะครับ แท่งแดงวันแรก แล้วก็มีเงินทุนเข้ามา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมยังมีริบบิ้นแดงเกิดขึ้นตั้งแต่ เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มเส้นสีม่วงที่แล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วก็เกิดแท่งแดงเกิดริบบิ้นแดง เงินทุนยังอยู่นะครับ แล้วก็เกิดเป็นแท่งสีแดงวันแรกด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เค ซี ดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป ไอ รา ไอ รา ก็เกิดแท่งสีแดงวันแรกนะครับ วันแรกแล้วก็มีเงินทุนไหลเข้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รู้สึกจะไปสามตัวแล้วคงเหลืออีกสองตัวนะครับ ที่เขาสแกนได้ อีกตัวก็ เอ็ม จี ไอ เอ็ม จี ไอ เกิดแท่งแดงวันแรกนะครับ เส้นสีม่วงยาวมาเลย ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มีเงินทุน เงินทุนยังอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ ก็ขืนกับ แข็งกว่าตลาดเมื่อวันที่ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ดูตัวต่อไปอีกกี่ตัวเลยอีกตัวเดียวนะครับ ไอ ที เอ็น เอส ไอ ที เอ็น เอส เป็นริบบิ้นแดงนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แท่งสีม่วงกับแท่งสีแดง อ่า เส้นสีม่วงกับแท่งสีแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังมีเงินทุนอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ถือว่า เข้มแข็งนะครับ เราไปดูว่าตัวนี้แข็งกว่าตลาดไหม เข้าไปที่ ซ้ายมือแถบบนนะครับคำว่าชาร์ตนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาดูที่ Index First Stock Next นะครับ กดเข้าไปปุ้ง ดูซิว่าเขาจะแข็งกว่า อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ เข้าใหม่นะครับ อาจจะมีปัญหา มีปัญหาเข้าใหม่ครับ ชึบ Indicator พอเขาขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ คือในช่วงนี้ของเซ็ตก็จะเป็นแนวโน้มขาลงนะ ลงมาตลอดเลยครับ ทั้งเดือนเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ ทาง ไอ ที เอ็น เอส ก็ ลงมาแต่ว่าช่วงระยะสัปดาห์ที่แล้วเขาสวนทางตลาดนะครับ ก็คือเป็นแนวโน้มขาขึ้น ของ ไอ ที เอ็น เอส นะครับ คือแข็งแข็งกว่าตลาดว่างั้นเถอะ เขาลงแต่เราขึ้นอย่างนี้ฮะถือว่าเขาแข็งกว่าตลาด ทีนี้เพื่อให้ความมั่นใจเราก็เข้าไปดูว่า long term first ของเขาเป็นอย่างไรนะครับ long term first short term next หมายถึงว่า วันสัปดาห์เดือน แนวโน้มเขาขึ้นมาตลอดหรือเปล่านะครับเข้าไปดูครับนี่ครับ มาดูว่าอันนี้เป็นช่อง day นะครับเป็นวันเขาก็ขึ้นมานะครับ แต่แนวโน้มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาลงมาตลอดนะครับลงมาตลอด อ่าวีคเขาก็ลงมาตลอดนะครับ มันเขาก็ลงมาตลอดแต่เขา มากลับตัวเอาช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้ ก็นำไปพิจารณานะครับก็เป็นแท่งแดงแล้วก็ ริบบิ้นอ้าปากกว้างมากอันนี้ก็น่าสนใจนะครับอันนี้ เป็นตัวสุดท้ายที่หาได้เมื่อกี้นะหาได้นะครับเป็นตัวสุดท้ายที่ ที่เราหาได้จากการสแกนหุ้นนะครับมีตัวต่อไปหรือเปล่าไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ผมก็มาแนะนำวิธีการ หาเงินทุนไหลเข้า แล้วก็เป็นหุ้นกลับตัวนะครับ เงินทุนไหลเข้าแล้วหุ้นกลับตัว ก็คือใช้ ที อี มาวิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำวิเคราะห์หุ้นเพื่อจะนำไป ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ อันนี้แค่นี้ผมก็ขอสวัสดีแล้วนะครับขอขอบคุณที่อุตส่าห์ฟังเสียงกระท่อนกระแท่น นะครับ ขออภัยด้วยที่พูดไม่เก่งนะครับ แต่มีความจริงใจในการที่จะนำเสนอนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่